เคยไหมครับ เวลาที่เราจะ เอาหน้าจอของเราไปให้กับผู้อื่นดู ไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอ แล้วปรากฏว่างานนำเสนอของเรามันเล็ก คนอื่นมองไม่เห็น แต่เราต้องการเพิ่มขนาดให้คนอื่นได้เห็น โดยปกติเรามักจะใช้โปรแกรม Zoom ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งมีมากมายในท้องตลาด แต่รู้ไหมครับว่าใน Windows ของเราก็มีโปรแกรม Zoom สวัสดีครับ กลับมาพบกับชุนชวนคลิกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาพวกเราเนี่ยไปรู้จักกับโปรแกรม Zoom ที่มีอยู่ในระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows ทุกเครื่องที่ใช้ Windows มีอยู่แล้วนะครับ แต่มันใช้ชื่อว่า Magnifier วิธีการใช้งานนะครับง่ายๆเลยนะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้าจอของ Microsoft Windows แล้วนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มที่คีย์บอร์ดนะครับที่เป็นรูปสัญลักษณ์ของ Windows พร้อมกับเครื่องหมายบวกครับ เมื่อคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่หน้าจอก็จะปรากฏ เจ้าโปรแกรม Magnifier ขึ้นมานะครับไอ้เจ้าโปรแกรมนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์ก็คือ เป็นรูปเครื่องหมายลบ เครื่องหมายบวก แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Play อันนี้เอาไว้สำหรับที่จะเล่น เนื้อหาเกี่ยวกับเพลงนะครับ ถัดมาก็จะมีเรื่องของการ setting ทีนี้การ setting เราสามารถเซตอะไรบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่ จำเป็นที่จะต้องไปปรับนะครับ ต้องไปปรับเพื่อให้เข้ากับธรรมชาติของแต่ละคนที่จะใช้งาน แต่ทีนี้ผมขอลองใช้ให้ดูก่อนนะครับว่ามันใช้ยังไง ง่ายๆเลยครับ มันมีปุ่มบวกกับปุ่มลบ ปุ่มบวกก็คือขยาย เห็นไหมฮะ ปุ่มลบก็คือการย่อหน้าจอ ทีนี้ขยายกับลบ แล้วมันพิเศษกว่าโปรแกรม Zoom อื่นๆยังไง มันดีกว่าตรงนี้ครับ เมื่อเราคลิกขยาย เรายังสามารถที่จะเล่น สิ่งต่างๆที่อยู่ในโปรแกรมได้เลย ไม่จำเป็นต้องทำการ ลดหน้าจอก่อน แล้วค่อยมาดำเนินการเหมือนกับโปรแกรมอื่นๆ โปรแกรมนี้ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะ setting เราจะเซตอะไรบ้าง คลิกลูกศรไปที่เครื่องหมายฟันเฟืองตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วทุกโปรแกรมเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับการเซตค่าต่างๆ เมื่อคลิกเข้ามา1ครั้ง ตรงนี้เริ่มต้นมันจะให้กำหนดความเร็วของการเล่นเพลงนะครับ การเล่นวิดีโอนะครับ แต่เราก็จะไม่มาสนใจตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ผมจะพาไปที่นี่ฮะ go to setting go to setting นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ มันก็จะเข้าสู่การเซตค่าต่างๆเราจะสามารถเซตอะไรกับมันได้บ้าง เรามาดูทีละตัวเลยนะฮะ อันดับแรกครับอยู่ตรงนี้นี่นะ Change Zoom Level เราจะกำหนดให้มันซูมขึ้นทีละกี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถทำได้ โดยที่มันจะให้เรากำหนดตั้งแต่ 5% 10% 25% 50% 100% นี่คือค่าตั้งต้นของมันนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็จะกำหนดไว้อยู่ที่ 50% เนื่องจากว่าพอเวลาที่เราจะขยาย เวลาที่เราจะลดมันสามารถเป็นลำดับได้ แล้วเวลาที่มันขยายมันก็ยังทำให้เราเห็นรายละเอียดบางสิ่งบางอย่างได้อยู่นะครับ ถัดมาครับที่เราจะสามารถทำได้ก็คือ กำหนดเริ่มต้นของโปรแกรม เราสามารถที่จะบอกให้ไอ้เจ้า Magnifier เนี่ยมันขึ้นมาหรือมันรันทุกครั้งที่เรา sign in เข้าสู่ระบบปฏิบัติการ Windows แต่ว่าตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบทำเนาะเพราะเวลาที่เราจะเปิดโปรแกรมมันขึ้นมาใช้เนี่ยมันเพียงแค่กดปุ่มสัญลักษณ์ Windows ที่คีย์บอร์ดพร้อมกับเครื่องหมายบวกแค่นั้นเอง มันก็ง่ายๆนะครับ ถัดมาครับ ตรงนี้ Smooth Edge of Image and Text ตัวนี้มันจะทำให้เวลาที่เราย่อขยายแล้วภาพมันจะดู smooth นะครับ ถัดมาก็เป็น Invert Color ไอ้เจ้า Invert Color นี้นะครับ เหมาะสำหรับผมลองคลิกให้ดู มันจะเปลี่ยนโทนสีครับ เมื่อมันเปลี่ยนโทนสีเนี่ย มันจึงไปเหมาะกับการที่จะทำให้คนที่มีปัญหาทางสายตา มีความบกพร่องทางการมองเห็น จะสามารถใช้รูปแบบแบบนี้ได้สะดวกกับเขามากที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วๆไปก็จะไม่ต้องใช้ฟังก์ชัน invert color นะครับ ถัดมาในส่วนของการ change magnifier view มันสามารถที่จะทำได้ในหลายรูปแบบ จริงๆแล้วมี 3 รูปแบบนะครับ โดยค่าพื้นฐานเนี่ยก็คือ full screen แต่มันสามารถที่จะทำให้เป็น dock ได้ dock ก็คือเป็นช่วงแถบนะครับลองคลิกให้ดู เมื่อเราคลิกเสร็จเรียบร้อย เนี่ยครับ หน้าจอมันมีแค่ไหน ด้านล่างมันจะเป็นหน้าจอนั้น แต่ด้านบนครับ ด้านบนมันจะโชว์หน้าจออื่นๆให้เราเห็น เนี่ยครับ มันจะโชว์หน้าจอ เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับการที่เวลาที่เรามีข้อมูลค่อนข้างเยอะหน้าจอใหญ่ อะไรแบบนี้ครับ แล้วเราใช้ dock นะครับ ถัดมาครับเป็นเลนส์ เลนส์ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับที่จะใช้เหมือนกับเป็นแว่นขยายครับ นี่นะเมาส์ของเราเนี่ยมันเหมือนจะเป็นแว่นขยาย ซึ่งเราปรับขนาดได้ด้วยนะครับ นี่ผมปรับขนาดให้มันเล็กลง เดี๋ยวขอไปทางนี้ นี่ครับ มันจะทำให้เจ้าตัวเมาส์ของเราเนี่ยเป็นลักษณะของแว่นขยาย ผมขยายมาให้ดู 200 เห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะทำให้เมาส์ของเราเนี่ยเป็นลักษณะของแว่นขยาย ซึ่งเป็นการขยายเฉพาะจุดตามที่เราต้องการ ไม่ได้ขยายทั้งหน้าจอ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่า lens นะครับ ผมขอย่อให้เป็นปกติก่อน แล้วก็ขอไปเปลี่ยนเป็น full screen เหมือนเดิมเนาะ เราจะได้ภาพนิ่งๆไม่งงนะครับ ถัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการกำหนดตำแหน่งของหน้าจอให้มันขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของเมาส์ หรือเป็นการ เคลื่อนไหวตาม text นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ Keep the mouse pointer มันจะมีให้เลือก 2 ตัว มี within the edge of the screen นะครับ นี่ตัวนี้นะ เมื่อเราคลิกตัวนี้เสร็จเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นครับ เมาส์จะไปอยู่ตำแหน่งตรงไหนก็ได้ เนี่ยครับ เมาส์มันจะไปสุดขอบมันถึงจะไปเลื่อนข้อมูลขึ้น มันจะไปสุดขอบซ้ายก็ถึงจะไปได้ซ้าย เห็นไหมฮะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนฮะ อันนี้ผมลองเปลี่ยนให้ดูนะ อ่ะ มาตรงกลางหน่อย ผมลองเปลี่ยนให้ดูเป็น center on the screen คลิกหนึ่งครั้ง ตอนนี้เมาส์จะอยู่ตรงกลางจอตลอดเลยฮะ เห็นไหมฮะ เมาส์จะอยู่ตรงกลางจอ แต่ นี่ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันจะสุดขอบจอเมาส์ถึงจะวิ่งไปขอบจอได้ เห็นไหมฮะ เนี่ย อันนี้คือการสั่งให้เมาส์พยายามที่จะอยู่ตรงกลางเสมอ ตัวนี้ก็จะดีหน่อย control ง่ายหน่อยนะครับ ถัดมาครับ keep the text cursor ไอตัวนี้จะไปเล่นเกี่ยวกับ cursor ตอนที่เราพิมพ์นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราต้องการจะให้ cursor มันอยู่ตรงกลางตลอดที่หน้าจอ หรือต้องการที่จะให้มันอยู่ตำแหน่งตรงไหนก็ได้ของหน้าจอ โดยปกติถ้าเป็น text ผมจะตั้งเป็น within the edge of the screen ตัวนี้นะครับ มีเราจะเล่นอะไรกับมันได้อีก ก็มีเรื่องของการอ่านครับว่าฟังก์ชันนี้ผมต้องขออนุญาตที่จะไม่อธิบายเยอะเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มัน เนี่ยครับ โดยปกติพื้นฐานก็จะกำหนดประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดในการเซตค่าไป ทีนี้เราลองมาเข้าโปรแกรม นี่ผมเข้าโปรแกรมให้ดูเนาะ เวลาที่ผมกำลังจะสอน PowerPoint เนี่ย หรือจะสอนโปรแกรมอะไรใดๆก็ได้นะ ก็จะทำลักษณะคล้ายๆกัน ผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดเรา จะเข้าโปรแกรม PowerPoint มันจะมีคำสั่งอะไรบ้าง กลัวคนดูไม่เห็น ผมก็จะ นี่นะครับ มีเมนู Home มีเมนู New มีเมนู Open ซึ่งเราสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย พอคลิก Open มันก็จะไปหน้าจอแบบนี้นะ แล้วอยากให้เขาเห็นเต็มๆก็กดลง เห็นไหมฮะ เมื่อมันเข้าสู่ ขนาดที่เป็น 100% ก็คือหน้าจอเต็มๆ full screen นะครับ แล้วเราก็ใช้ลักษณะแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ เป็นยังไงบ้างครับกับฟังก์ชันหรือแอปพลิเคชัน Magnifier ที่มีอยู่ในโปรแกรม Microsoft Windows อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เรารู้เราก็จะสามารถดึงมันออกมาใช้ โดยที่เราไม่ต้องไปหาโปรแกรม Zoom จากที่ต่างๆมาใช้ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมมาถึงท้ายของคลิปตอนนี้ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบใจช่วยกันกด Subscribe เพื่อให้คราวต่อไปมันเตือนมาว่ามีคลิปอะไรมาใหม่ แล้ววันหลังๆนะครับ ถ้าผมรู้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจ ผมจะนำมาเสนอเรื่อยๆ เพื่อให้เรามีความคุ้นชินกับการใช้ IT อย่างมีความสุข สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีนะครับ